มันต้องเปลี่ยนภาษา
โอ้เฮียวงมันไปปุ่นไอ้เฮีย
เฮ้ยวงอยู่ตรงห้างพอดีอ่ะ
แต่ตีเขาจะไปมันมาอยู่ในวงไง
เอาไปก็เกียร์ในวงก็ได้หรอ
เออเดี๋ยวลองไปซ่อนในวงกันแหละ เอ้ยหาเจอแล้วหนึ่งถัง
ให้มันเจอสักถังเลย
เออหาเจอสองถังแล้วพ่อไม่เอ็ม
พร้อมแล้วนะ
เออ
ไปหากับพ่อดีไปละ
ชีมีของล่ะ
มีอ่ะมีเปลือกของเต็มตัว
มันเหมือนจะมีตรงไหนว่าจำไม่ได้วะ
ตรงนี้ตรงนี้น่าจะมีอยู่
ใน มันจะมีอยู่ตรงอุโมงค์ที่เราขังคนอยู่ปุ่นอะ
ตรงว่า เฮ้ยไปดีโมงเลยว่ะเติ้ลเติ้ลไปโมงดีวะ
จะไปอุโมงค์อะ
เติ้ลคนมีมีคนมีคนเอออุโมงค์ดีกว่า
เนี่ยห้องน้ำมาอยู่ตรงนั้นเออน่ะไอ้กระท่อมมันนี่ไงเอ็ม ชีนั้นกระโดดขึ้นเหรอ
ขึ้นยังไงวะ
ขึ้นทางบนอ่ะเอ็มเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าเอาของทิ้งกันเนี่ย
ขี่เอาขึ้นมาเลยเอาของมา
เติ้ลเติ้ล
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
เติ้ลคนยิงเขาเติ้ล
บอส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 
เออตรงตรงตรงสองร้อยสองร้อยสองห้าสองร้อยสองห้า สวย
น็อกน็อกน็อกขี่เอาของมา เอาของมาเอ็ม
เฮ้ยอยู่หลังเดิมตัว
ขี่เอาของมาหาเลย หลังนี้เนี่ยวะ เฮ้ยหลังนี้มีคนเอ็ม เอ็ม
ฮะ
บ้านนี้มีคนขี่เอาของมาเลยขี่เอาของมาเข้าใจ
บ้านไหน เอาของไงเอา
เอาของขว้างยามันต้องเอามาหน้าเกิน อ๋อเก็บไว้ห้อง
แล้วถ้ามีคนนั่นแหละ
คิงดูไว้เนอะเดี๋ยวให้เอาของวางนะ
เติ้ลที่เนิน
ฟังจริงจ้ะ
แตก
เอาเฮียสะดุ้ง คิงดูบ้านหลังนี่หรอ
บ้านหลังห้ามมีวะห้ามผ่านอ่ะมันอยู่หลังไหน
เมื่อกี้มันยิงอ่ะเมื่อกี้มันยิงโอ้ยเฮียหาติดบักเอ็ม ชิบหายแล้ว <laughs> หาติดหาติด
ทำเฮียทำเฮียเออตีเดียว
ได้ละได้ละ
ได้ละ
ได้ละได้ละ
เออ ไหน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 
เนี่ยคิงดู บนหัวคิงเนี่ย
ไอ้ฮั่นเห็นมาคนเดียวกันปะ เห็นปะเห็นปะ
เออไปเอ็มมันตกว่ะ
เริ่มเซียนปะ
เพิ่มไปยังมันตกนะปล่อยมันได้
เริ่มเซียนแล้วปะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วจะมาโดนเล่นเล่นโซนตายหมดแล้วปะ
ไปเอ็ม
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนคนคนยิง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 
เออ เออ อยู่ไหนผมยิงไหน
เนี่ยเนี่ย
ไหนไอ้ซัดมันนอกฮันนอก
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย เข้าใจก่อนคนจะมาว่ะ
อันนี้จ้าเลยว่ะ อันลืมเก็บปืน ที่ทำตรงไหนมันเดินอ่ะ
นี่ไงกระท่อมเนี่ย
อ๋อกระท่อมนี่อ่ะ
เออหากระโดดขึ้นได้ก็ว่ารถนี่มันสูงนี่
ได้กะยิงเอาตั้งหน้านั่นกะ
กระโดดเฉียงแล้วป่ะโอ้ได้อยู่ได้อยู่กระโดดขึ้นเนิน เออ
บ้านนี่มีเลย
เรียบร้อยวางเรียบร้อยแล้ว เย็ดโดเรียบร้อยแล้วเอ็ม
รู้ล่ะ
เออป่ะ
ที่ต้อง เอานี่ก่อนเด็กอะ
ฮะ
เอาไม่ออกก่อนเด็กอะ
เออก็เดี๋ยวเนี่ยเอา <coughs> ชิงมันนอนรอเลยชิงฟาร์มอยู่อะ ของลอยแล้ว
เอ๊ะ <laughs>
เรื่องอัน
มีอี้เลยกันปะ
เออ หมดละ
ล้างฮะ มาแล้วมันจะเลิกเครื่องเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันโจรมันโจร
เฮ้ยเดี๋ยวมาดึง
เฮ้ยมันลงมันลงมันลง
<laughs>
คิดว่ามันจะมากวะถ้าคือถ้าเดียวมันแบบมาวงบีบแล้วมันหรอชิงไปยืนเลยเนี่ยถ้าว่าถ้ามัน หลังจากนี้ถ้าบะอันมันจะไปละ เดี๋ยวดูวงดิว่าวงมันจะมาหาวะถ้าว่าวงไปทางบนบ่ะ ได้หรอโอ้เอ็มมาดิ ชิงชิงเอาโมโลตอฟมาขวางไว้ที่หานี่ แล้วชิงก็ไปยืนตรงนั้น
เออ โอ้ยโอ้ย
เอ้ยไปอยู่ตรงนั้นเลยไปอยู่ตรงนั้นก็ได้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย อันนี้ในสองด้านหนึ่งอันขวา
เออเออเออ เอามันยังแบบมาเลย
แต่มันตึงไม้เจอกัน
เฮ้ยเอ็มการมาแล้วการมาแล้วการมาแล้ว มันยิงกับยูมันยิงกับยู เอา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 อย่างเหรอเอาไฟเออ
ใครยิงนี่ก่อน
เฮ้ยเอ็มมันหาแล้ว ไอ้เหี้ยมันมาหันหาเถอะ
ไปป่ะ
มาอยู่ตีเดิมนะ หาถอยหลังก่อนหาถอยหลังก่อน
โอ้ยแม่งมดโอ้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  โอ้ย
เออ มันจะมากันวะเอามันซ้ำแล้วมันซ้ำแล้วมันจะยิงถังกันปะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันทำพี่ไหมหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมาแล้วเตือน
มันจะเห็นหากันวะ
มาหันล็อก มันมาแล้ว
<laughs>
มันมาแล้วเติ้ล ยิงอย่างเลยยิงมันท้องกวางเลย
ยังยัง มันอย่าเก็บของอยู่
เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ เอาวะ
<laughs> มันมันอู้ what the fuck ว่ะเอ็ม <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย รอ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  มันหล่นไปเลย หล่นไปป้อมเฮดเลย เออยิงมันเข้าไป
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย ซัด
อ๋อเออมันยิงคิงจากตรงนั้นแหละ
โอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันเป็นแผน This is a plan
อุ้ยมันเห็นหาได้ไร
เออ แต่คิงไอ้เนี่ย
มันหันหาได้ไรล่ะ
มาหาได้เลยวะ
หันคิงอ่ะ
มาหาคิงได้
มันหันคิงอ่ะมันหันอยู่แล้ว
เออ
บ้านเฮ็ดอะแต่มันหัน
มา หาคิงได้เลย
เขาว่าบาหานี่มีของว่ะ
ก็น่ะ มันเป็นแม่มองนะบ่า
เออคือมันมองเขาว่าบาหานี่มีของว่ะเอ็มเจ้าก่อน
ถ้าขอดูได้ก่อนบาทเดียวได้บาท
อืมบาคนจริงอ่ะเออมันมีของไอ้เหี้ยมันเลงหาเลย
บาท ได้อะ บาทใจเสื้อดำเนี่ย
เออไอ้เหี้ยมันเห็นได้ใดล่ะเนี่ยมันจะหัน มอก็มีไอ้สัตว์โปไอ้เหี้ยเอ็ม
ผมว่า มีของรายงานผู้เล่นไง
รายงานไปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
โกง
พอพร้อมแล้วตอนเนี้ย คือแม่งมาเอารถเครื่องแม่งคือมันเอารถเครื่องมันต้องหันนะฮะคือไรอ่ะ
standby ว่ะ standby ว่ะมันต้องหันแหละมันมาหันตามันก็บอลแล้วน่ะ เอาเตะเนี่ย
แต่นะฮะว่าไก่บาหารที่ตาบอดไอ้สัตว์ แต่ถ้ามีคนเห็นเฮานี่มันจะตาบอดนะตาเทพไอ้สัตว์ เฮ้ย มีรถขับมามีรถขับมา
มาจ้ะ
เออมันเอาเอามอเตอร์ไซค์เหรอ ไอ้เหี้ย
โอ้ยหลังหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันหันขี่ได้ได
มึงเข็บเกินไปไอ้สัตว์
มันโปเบอร์เอ็ม นี่ไอ้หินเห็นฮะโก
มึงเกิน
ไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์
โอ้
นี่ไงมันมันพอหันพอละ เออแต่มุมมองมันอันนี้วะ มันบัก นี่ไอ้ดูแหละ
เออ
ไอ้เหี้ยยิงก็เวอร์เกิน มีคน
เตือน
คนขับมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเตือนมันจอตื่น
เฮ้ยมันจอดมันจอดมันจอด
โอ้ยมันยิงห้าวะ
ไอ้เหี้ยบอสบอสบอสยิงไม่ต้องยิงไปตัวรถเนอะไม่ต้องยิงไปตัวรถ ไอ้ตัวหั่นปล่อยมันยิงตัวต่อยตัวหั่นปล่อยมันยิง
เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วป่ะ เออ เออ เออทำเหี้ยวะเนี่ยเออเออ
เออเออ
เออเออ
เออ เออยิงมันไปยิงมันไป ไอ้เหี้ย
มันเสือกยี่ถังน้ำมันน้ำเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันทำแผนเอาแตกแต่แม่งมาติดกับดักอยู่
ถ้ามาหันอ่ะมันเป็นบ้านบังอ่ะ
แหมมีระแวง เก็บของ
มันคือจะเดินยิงถังวะไอ้เหี้ย
ห้าวก็บ่หูว่ะ แม่งกระโดดเก็บว่ะ แล้วแม่งก็ยิงถังนะ
ที่ต้องใส่
เกือบตายละเกือบตายแล้วแม่งโดนไฟเผาที่ตายแน่นอน
ที่ต้องเป็นเสียงมาริโอกระโดดดึงดึงดึงเนี่ย